สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปนะครับผลรวม ผลฮานอยรวมของวันที่นะครับผม ของวันที่9นะครับผมของวันที่9สิงหาคม 2568 ครับผม แล้วก็เป็นการนะครับผม ปล่อยแนวทางต่อของวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับผม ผลสรุปและดูแนวทางต่อนั้นเรามาดูคำเตือนกันก่อนครับ <coughs> คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง สำหรับการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนที่ชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์ครับผม ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี ครับที่เห็นอยู่นี่เป็นผลนะครับผมผลงานของวันที่ 9 สิงหาคม 2568 นะครับ แนวทางที่วางไว้เมื่อวานนะครับสายออกกำลังกายนะครับผมสายวิ่ง สายลูดนะครับสายลูด นะครับวางไว้ 3 4 5 3 ก็มาทั้งหมดนะครับผม5 ครั้งใน 7 หน่อยนะครับผม4 ก็มา 2 ครั้งใน 7 หน่อย 5 ก็มา 4 ครั้งใน 7 หน่อย ก็มีหน่อยใดบ้างครับผม นะครับก็มีหน่อยกาหน่อยกิจหน่อยพิหน่อยปก หน่อยวีหน่อยสาหน่อยพัดนะครับ ผมจะทำสถิติให้แค่7หน่อยในทุกๆวันนะครับส่วนตรงนี้เป็นรวมนะครับเป็นหน่อยรวม แสดงว่าใช้ได้ตั้งแต่หน่อยทุกหน่อยนะครับหน่อยทุกหน่อย แต่มี FC พี่น้องบางท่าน ก็นะครับผมทักบอกว่าอาจารย์ปังมากค่ะนอกจากใช้กับ แนวทางหน่อยได้แต่ในแต่ละวันแล้ว ยังสามารถใช้กับแนวทางอื่นได้ใน ทั้งวันได้ด้วยนะครับ อันนี้ ฟังแล้วก็ลองไปพิจารณาเอานะครับเพราะผมทำสูตรเป็นหน่อยนะครับแต่ว่า FC บางท่านเขาบอกว่า นะครับเดินดี ในต่างๆตลอดทั้งวันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูครับ ทีนี้นะครับผมในสายออกกำลังกายนั้นเข้าทั้งหมด11 ครั้งใน 7 หน่อยนะครับผม11 ครั้ง ก็ถือว่าเดินดีอย่างต่อเนื่อง ส่วน 15 คู่เจาะนี้นะครับผมคัดไว้ทั้งหมด 6 คู่นะครับผมคัดไปที่ 8 3 0 3 0 5 2 5 3 5 และ 23 นะครับ ก็ปรากฏว่าเข้าไปที่ 55 พิ 83 กาและ 23 กิจนะครับ เข้าไปทั้งหมดนะครับผม3คู่เจาะนะครับผมนะครับ3คู่เจาะ ส่วนสายออกกำลังกายนี้นะครับ3 4 5ผมมาตรงนี้ลดเหลือ3กับ5นะครับเข้าไปทั้งหมด9ครั้งนะครับ นะครับสายออกกำลังกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีมากนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับผมที่ได้เข้ามาเห็นและนำไปใช้งานนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็นะครับผมวางแนวทางให้นะครับ ในคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม FC พี่น้อง มาดูต่อครับวันที่10สิงหาคมนะครับ2568แนวทางเป็นอย่างไรนะครับผมก็สุดเล่มนะครับผมสุดเล่มนะครับ พรุ่งนี้ก็หมดแล้วนะครับสุดเล่มนะครับ ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับผมสูตรนี้ก็อย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบ เป็นสูตรนะครับเดินดีนะครับตลอดทั้งปีนะครับ เคยทำสถิติยาวนะครับเมื่อนะครับผม นะครับ3ปีนะครับใน3ปีหลุดแค่4ครั้งนะครับผม นะครับผม หลุดแค่4ครั้งก็ถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่นะครับ สามารถที่จะนะครับผมนำไปใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับดีเยี่ยม นะครับ มาดูครับวันที่10นั้นผมวางสายออกกำลังกายไว้ตัวไหนนะครับวางไว้678นะครับ678นะครับ ส่วนคู่เจาะ15คู่นะครับเช่นเดิมทุกวันนะครับผมเน้นให้แค่4คู่นะครับในชุดเต็มนี้นะครับผม เน้นไปที่80 82 83 85นะครับเน้นให้4คู่ ใน4คู่นั้นผมดึงลงมาข้างล่างนี้ครับผม80 82 83เขียนว่าชอบมาก ผมให้นะครับออกกำลังกายรูด8ตัวเดียวนะครับวันนี้นะครับ ในส่วนที่ผมชอบนะครับ ให้ไปทั้งหมด7คู่นะครับ7คู่ แต่ตรงนี้นะครับผมเน้นให้อีก3คู่นะครับมี80 85และ05นะครับผม ก็หวังว่านะครับผมทุกแนวทางที่ผมนะครับผม นำมาเป็นแนวทาง ให้ FC พี่น้องได้รับชมนั้นครับผม จงเป็นแนวทางที่ดีนะครับกับพี่น้องทุกท่านที่จะได้นำไปใช้งานในแต่ละวัน นะครับผม นะครับ ผม นะครับสำหรับนอยก็มีเท่านี้ครับผม นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่าน โชคดีครับผมสวัสดีครับ